สวัสดีครับตั้งแต่ที่เราติดตามข่าวพม่านะครับหลายคนรวมถึงแอดมินด้วยเนี่ยก็ได้รู้เรื่องราวในพม่านี้มากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีเยอะมากและแน่นอนครับมีกองกำลังเยอะมากเช่นกันสิ่งที่หลายคนสงสัยมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาอยู่กันอย่างไรก่อนที่จะเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นนะครับในสมัยก่อนตั้งแต่เป็นอาณาจักรเผ่าพม่าก็ควบคุมพื้นที่ส่วนมากอยู่แล้วนะครับอาจจะมีบางช่วงที่ไทยใหญ่เนี่ยขยายพื้นที่ออกไปแต่ว่าไทยใหญ่ก็เคยอยู่ภายใต้อาณาจักรพม่าเหมือนกันนะครับส่วนเผ่าเล็กเผ่าน้อยก็อยู่ตามพื้นที่ของตัวเองพม่านี่เน้นควบคุมเมืองใหญ่มากกว่านะครับพออังกฤษเข้ามาเนี่ยรูปแบบการปกครองได้เปลี่ยนไปก็เริ่มมีเขตแดนที่ชัดเจนขึ้นแบ่งเป็นเขตเป็นรัฐนะครับอังกฤษก็อ้างอิงจากคนส่วนมากหรือว่าเจ้าผู้ปกครองแบ่งแบบคร่าวๆนะครับทำให้พื้นที่บางเผ่าเนี่ยไปรวมกับเผ่าใหญ่แบบจำใจเป็นรัฐเดียวกันโดยไม่ถามอะไรสักคำนะครับจึงมีพื้นที่นี้ทับซ้อนกันเยอะมากแต่ว่าอังกฤษก็คุมได้เหมือนเอาปัญหาทุกอย่างเนี่ยซุกไว้ใต้พรมนะครับพออังกฤษจากไปด้วยความที่พม่าเป็นเผ่าใหญ่พื้นที่ไหนที่อังกฤษผนวกรวมไว้เป็น British Burma เนี่ยพม่าก็อ้างความชอบธรรมในการปกครองนะครับสวมรอยแทนอังกฤษส่งกำลังเข้าไปควบคุมปัญหาที่อังกฤษซ่อนไว้ใต้พรมเนี่ยก็เริ่มโผล่ออกมานะครับจริงๆแล้วปัญหามันละเอียดกว่านี้แต่ว่าแอดมินอธิบายคร่าวๆนะครับ พอพม่าเข้าไปควบคุมนะครับสิ่งที่พม่าต่างจากอังกฤษก็คือความโหดเหี้ยมที่กระทำต่อชาติพันธุ์ถามว่าอังกฤษเนี่ยโหดเหี้ยมไหมก็มีบ้างเลยครับแต่ว่าอังกฤษเนี่ยมีเชิงมีกฎมีธรรมเนียมการปกครองมากกว่าพม่าสิ่งที่พม่าทำก็คือปล้นฆ่าข่มขืนกดขี่เอาเปรียบสร้างความไม่พอใจสะสมนะครับและพม่าไม่มีความคิดหรือว่าไม่สนใจที่จะควบคุมเรื่องแบบนี้ พม่าปกครองแบบบ้านๆใช้กำลังนี่เป็นหลักนะครับจึงเป็นสาเหตุหลักที่กลุ่มต่างๆเนี่ยจะตั้งกองกำลังขึ้นมาต่อสู้นอกจากสาเหตุนี้แล้วนะครับการต้องการปกครองตัวเองก็เป็นสาเหตุของการต่อสู้เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยพม่าไม่ได้ควบคุมมาตั้งแต่ทีแรกนะครับมาเป็น British Burma ก็เพราะว่าอังกฤษเนี่ยเป็นคนเอามารวมให้พื้นที่ที่ทับซ้อนและก็มีกองกำลังชาติพันธุ์มากสุดอันนี้ก็คงไม่พ้นรัฐฉานนะครับก่อนที่อังกฤษจะเข้ามาเนี่ยรัฐฉานก็ยังไม่เป็นรัฐฉานนะครับเป็นเมืองมีเจ้าฟ้าไทยใหญ่ปกครองหลายเมืองด้วยนะครับแยกย่อยเยอะมากบางเมืองนี่สวามิภักดิ์กับพม่าแต่ว่าพม่าก็ไม่ได้ส่งคนมาปกครองให้ปกครองกันเองนะครับพออังกฤษเข้ามาแบ่งเขตแดนให้ชัดเจนขึ้นก็เพื่อให้ง่ายต่อการปกครองของอังกฤษนะครับชาติพันธุ์ที่ไม่ใช่พม่าบริเวณนั้นเนี่ยก็ถูกขีดเส้นเป็นรัฐฉานเหมาแบบรวมๆนะครับทำให้บางพื้นที่ที่ไม่ใช่ไทยใหญ่เนี่ยก็ต้องกลายเป็นคนรัฐฉานด้วยโดยไม่มีการลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์อะไรทั้งสิ้น ในระหว่างสงครามการปกครองของอังกฤษนะครับพื้นที่ที่เป็นช่องว่างอยู่ก็คือบริเวณ สิบสอง จุไทยกลุ่มอำนาจสามกลุ่มนี้มาเจอกันนะครับก็มีอังกฤษจีนและก็ฝรั่งเศสก็มีการแบ่งกันบางส่วนอังกฤษได้มาก็เอามารวมกับรัฐฉานตะวันออกจีนได้ไปครับก็คือ สิบสอง ปันนานั่นเองฝรั่งเศสได้เดียนเบียนฟูไปซึ่งตอนหลังมาฝรั่งเศสถอนตัวไปพื้นที่ตรงนี้ลาวกับเวียดนามนี่ก็แบ่งกันนะครับพื้นที่ที่อังกฤษได้มาแล้วเอามารวมกับรัฐฉานก็คือเขตว้านั่นเองนะครับทำให้ไทยใหญ่นี่พูดไม่เต็มปากว่าเขตว้าเป็นดินแดนของไทยใหญ่เพราะว่าไม่เคยมีเจ้าฟ้าไทยใหญ่ไปปกครองเขตนั้นนะครับอังกฤษเป็นคนเอามารวมเป็นรัฐฉานเฉยๆเพราะฉะนั้นนะครับในเขตรัฐฉานปัจจุบันเนี่ยที่อังกฤษขีดเส้นไว้ให้บางพื้นที่ไม่ใช่ดินแดนของไทยใหญ่มาแต่เก่าก่อนนะครับโดยเฉพาะรัฐฉานตอนเหนือที่มีพื้นที่ติดกับรัฐกชินพออังกฤษจากไปพม่าเข้ามายึดรัฐฉานพม่าก็ได้รัฐฉานแล้วก็ได้ปัญหาใต้พรมที่อังกฤษซ่อนไว้ด้วยนะครับทางเจ้าไทยใหญ่ก็มีการตั้งกองทัพรัฐฉานขึ้นมาสู้ก็คือ เอส เอส เอ หรือว่า Shan State Army นะครับแน่นอนว่า เอส เอส เอ เนี่ยก็ต้องระดมพลคนรัฐฉานมาเป็นกำลังพลในกองทัพนะครับ เอส เอส เอ ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ในระหว่างนั้นพม่าก็ขนกำลังเข้ามารัฐฉานนี้มากมายปกครองแบบใช้กำลังตามอำเภอใจนะครับทำให้ชาวบ้านเข้าร่วมกับ เอส เอส เอ เนี่ยจำนวนมากการตั้งกองทัพก็ต้องมีทุนและก็กำลังทำให้คนรัฐฉานบางส่วนเนี่ยเข้าร่วมกับกองทัพเมืองไตนะครับผู้นำก็คือจางซีฟูมีชื่อไทยว่าจันจางตระกูลนะครับอันนี้หลายคนไม่คุ้นชื่อแต่ถ้าพูดว่าขุนสาเนี่ยหลายคนจะคุ้นมากกว่าก็คือคนเดียวกันนะครับกองทัพเมืองไตจัดตั้งขึ้นเพื่อสู้กับพม่าขุนสาก็มีพ่อเป็นคนจีนแล้วก็มีแม่เป็นไทยใหญ่นะครับแน่นอนว่ากองทัพก็ต้องมีทุนนั่นแหละครับทำให้ขุนสาเนี่ยมีชื่อเสียงด้านยาเสพติดจนสหรัฐอเมริกานี้ออกหมายจับนะครับจนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ขุนสาก็วางอาวุธต่อทหารพม่าเพื่อแลกกับการที่ไม่ต้องถูกส่งตัวไปสหรัฐอเมริกานะครับในครั้งนั้นเนี่ยพันเอกเจ้ายอดศึกซึ่งก็เป็นทหารในกองทัพเมืองไตเองนั่นแหละครับไม่ยอมวางอาวุธด้วยรวบรวมไพร่พลและก็ก่อตั้งสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า RCSS ขึ้นนะครับ RCSS ก็มาจาก Restoration Council of Shan State ก่อตั้งขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็เพื่อสู้กับพม่าต่อไปโดยรวมกับ เอส เอส เอ นะครับหรือว่า Shan State Army ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เอส เอส เอ แยกเหนือกับใต้แล้วนะครับ สภากอบกู้รัฐฉานของเจ้ายอดศึกเข้ากับกองทัพรัฐฉานใต้พื้นที่เคลื่อนไหวก็คือพื้นที่เดิมของขุนสานะครับแต่ว่าเจ้ายอดศึกมีนโยบายปราบปรามยาเสพติดส่วนอีกกลุ่มหนึ่งของรัฐฉานก็คือพรรคก้าวหน้ารัฐฉานนะครับหรือว่า SSPP ก็มาจาก Shan State Progressive Party ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับซึ่งก็ก่อตั้งขึ้นก่อน RCSS ของเจ้ายอดศึกเนี่ยถึง ยี่สิบแปด ปีด้วยกัน SSPP นี่มีแนวคิดแบบสังคมนิยมนะครับก็สู้เพื่อคนรัฐฉานเหมือนกันนั่นแหละครับจนมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตอนนั้นขุนสาก็ยังอยู่แต่ว่าพรรคก้าวหน้ารัฐฉานเนี่ยหรือว่ารัฐฉานเหนือนะครับลงนามหยุดยิงกับพม่าก่อนส่วนขุนสานี่หยุดยิงในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ทำให้รัฐฉานเหนือได้เขตปกครองพิเศษที่สามนะครับก็เป็นพื้นที่ในรัฐฉานนั่นแหละครับบางส่วนไม่ได้ทั้งหมดนะครับก็มีเมืองน้ำคำลางโคสีป้อจอกแมเมืองสูตังยางเมืองใยเกสีแล้วก็ล่าเซี่ยวบริหารงานก็เก็บภาษีกันไปนะครับส่วน RCSS หลังจากก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ถูกพม่านี่บล็อกไว้นะครับพื้นที่เคลื่อนไหวส่วนมากอยู่ตามแนวชายแดนไทยแต่ว่า RCSS ก็พยายามเข้าไปเคลื่อนไหวในเขตปกครองของรัฐฉานเหนือนะครับรัฐฉานเหนือก็ไม่ยอมจึงมีการปะทะกันบ่อยๆในเขตปกครองของรัฐฉานเหนือก็อยู่ใกล้เขตตะอานะครับหรือว่า ที เอ็น แอล เอ ที่เมืองจอกแมนั่นเองทำให้รัฐฉานเหนือเนี่ยเป็นพันธมิตรกับ ที เอ็น แอล เอ นะครับแล้วก็รบกับรัฐฉานใต้หรือว่า RCSS นี่เป็นประจำซึ่งก็ไม่สามารถคุยกันได้หรอกครับส่วนหนึ่งก็มาจากความต่างทางชาติพันธุ์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะว่ารัฐฉานไม่ใช่คนไทยใหญ่ทั้งหมดนะครับ รัฐฉานเหนือดูเหมือนว่าจะลอยตัวมีพื้นที่ปกครองตัวเองแล้วนะครับและรัฐฉานเหนือก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับกชินโกกั้งว้าและก็เมืองลาอันนี้รวมถึงพม่าด้วยนะครับมีความมีเสถียรภาพตามอัตภาพแม้ว่ารัฐกชินจะสู้กับพม่าอยู่ในตอนนี้ก็ไม่ได้ลุกล้ำอะไรกับรัฐฉานเหนือมากนักนะครับแม้ว่าพันธมิตรของรัฐฉานเหนือทั้ง ที เอ็น แอล เอ แล้วก็โกกั้งจะร่วมกับ เค ไอ เอ ของกชินนี้รบกับพม่าแต่ว่ารัฐฉานเหนือก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปรบกับพม่าด้วยนะครับกับว่ารัฐฉานเหนือเนี่ยต้องมาระวังรัฐฉานใต้ไม่เข้าพื้นที่รบกันเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทำให้คนไทยใหญ่ไม่สบายใจแล้วก็เรียกร้องให้สองกลุ่มเนี่ยรวมตัวกันสู้กับพม่าในนาม เอส เอส เอ นะครับหรือว่า Shan State Army ไม่มีเหนือและก็ใต้ซึ่งมันก็ยากมากในทางปฏิบัตินะครับซึ่งรัฐฉานเหนือได้เขตปกครองตนเองไปแล้วมีสถานะเทียบเท่าสหรัฐว้าและก็เมืองลาอันนี้ก็ไม่ผิดนะครับและก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องเสี่ยงรบกับพม่าเช่นเดียวกับว้าและก็เมืองลาก็ไม่มีเหตุผลเช่นกันที่จะออกหน้าสู้กับพม่านะครับซึ่งต่างจากคชินกับโกกั้งอันนี้รวมถึงอารักันด้วยที่รบกับพม่าก็เพื่อต้องการสิทธิ์เหมือนกับรัฐฉานเหนือว้าและก็เมืองลาก็หมายความว่ารัฐฉานเหนือว้าและก็เมืองลาเนี่ย success หรือว่าบรรลุวัตถุประสงค์แล้วในการสู้กับพม่านะครับส่วน RCSS ยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์หรือว่ายังไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์คืออะไรนะครับยากมากในการรวมรัฐฉานเหนือกับรัฐฉานใต้ถึงแม้ว่าแอดมินเนี่ยจะเอาใจช่วยไทยใหญ่กับ RCSS นะครับแต่ก็ต้องมองจากความเป็นจริง ภายใต้สถานการณ์ของพม่าตอนนี้ทหารพม่านี่ตกที่นั่งลำบากมากนะครับประชาชนนี้ลุกขึ้นมาต่อต้านนี่มากขึ้นแต่ว่าภายในรัฐฉานเองไม่มีการต่อต้านอะไรมากนักแม้แต่ RCSS หรือว่าสภากอบกู้รัฐฉานก็ยังนิ่งนะครับอาการของรัฐฉานเนี่ยเหมือนกับเล่นทายปัดคำพม่านี่เป็นเจ้านะครับว้าแดงมีแปดแต้มสองเด้งเมืองลามีเจ็ดแต้มรัฐฉานเหนือมีหกแต้มอยู่ครับไม่จั่วเพิ่มส่วน RCSS มีสี่แต้มซึ่งมันก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องจั่วเพิ่มนะครับซึ่งมันก็เสี่ยงมากถ้าจั่วไปแล้วเนี่ยอาจจะได้แต้มน้อยกว่าเดิมหรือไม่ก็บอดไปเลยนะครับแล้ว RCSS อยากให้ว้าเมืองลาแล้วก็รัฐฉานเหนือเนี่ยจั่วเพิ่มเป็นเพื่อนซึ่งว้าเมืองลาแล้วก็รัฐฉานเหนือไม่จั่วนะครับพอใจกับแต้มที่มีอยู่ ในรัฐฉานที่อังกฤษขีดเส้นแล้วก็แบ่งให้เนี่ยก็มีแต่ RCSS ที่ต้องดิ้นรนเพราะว่าแต้มต่ำนะครับ หลายคนอาจจะมีคำถามว่าทำไมคนเชียงตุงไม่ค่อยเดือดร้อนอะไรมากนักนะครับไม่ค่อยแสดงออกเพราะว่าเห็นยูทูบเบอร์เชียงตุงนี่ลงคลิปใช้ชีวิตปกติแอดมินคิดว่าจริงๆแล้วเขาก็คิดแต่ก็ไม่แสดงออกนะครับมีเหตุผลหลายอย่างด้วยกันส่วนมากคนในเชียงตุงไม่พอใจพม่าแม้ว่าจะไม่ใช่คนไทยใหญ่ก็ตามนะครับแอดมินให้กำลังใจคนไทยใหญ่แล้วก็ RCSS นี่สู้ต่อไปถ้าไม่สู้ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าสู้ก็มีโอกาสชนะและการรวม เอส เอส เอ ไม่ใช่จะไม่มีทางเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพม่าก็คือพม่าคนไตก็คือคนไตและคนไตไม่ใช่พม่านะครับ